กลับมากับผมแมทธิวที่ช่องแปดมวยไทย Super Champ ครับ ก่อนที่เราจะลุยต่อในคู่สี่วันนี้ครับ อย่าลืมว่านักชกทุกท่านที่ขึ้นเวทีครับมีโอกาสรับเงินรางวัลพิเศษจากทางแอนเตอร์ซินนะฮะสำหรับการน็อกด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับ รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเกิดน็อกด้วยจระเข้ฟาดหาง ท่านจะรับไป สามหมื่น บาทเต็มจากแอนเตอร์ซินครับ และนอกจากนี้แล้วฮะยังมีรางวัล Fight of the Night ครับหรือว่าคู่มวยดุเดือดครับและ Fighter of the Night ครับนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับสนับสนุนโดย Global House ครับรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วมาลุยกันฮะในคู่ สี่ ครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม Ladies and gentlemen, Fight number four this evening at fifty-six kilograms. Introducing our first fighter. He is from the blue corner, twenty-two years of age, standing one hundred seventy centimeters tall, with a fight record of twenty-five fights, seventeen wins, fighting out of Chok Di Yim, representing Uganda. Give it up for Josiah Lamunya. และนักชกจากมุมแดงครับอายุ ยี่สิบสอง ปีจากร้อยเอ็ดประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรชกมาแล้วถึง ห้าสิบหก ไฟต์ชนะ สี่สิบเอ็ด ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ยอดกุมารแม็กจันดี from Thailand. และผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการรัชกรดาราพันธ์
กลับมาชมกันต่อนะครับในคู่สี่นะครับคู่นี้ชกกันในพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมครับ ยอดกุมารแม็กจันดีจะเจอกับนักมวยจากอูกันดาโจไซอาลามุนยา
นายพิชัยยุทธบุตรพรหมครับชื่อจริงของยอดกุมารแม็กจันดีครับอยู่ในทีมงานของคุณสมหมายสกุลเมตตาครับ ยี่สิบสองปีร้อยหกสิบห้า ห้าสิบหกชนะสี่สิบเอ็ด นักสู้จากเมืองเกินร้อยครับจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเดียวกับแซมสันแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหสักครับ นั่นคือตำนานผู้ทรงพลังครับ นี่คือรุ่นน้องโชว์ฟอร์มให้สวยครับ ฟอร์มของยอดกุมารแม็กจันดีวันนี้เจอกับนักสู้จากประเทศอูกันดาครับ
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับรายนี้เป็นเพื่อนกับอาวาดบากาชาบารูฮังก้าเลยครับ แชมป์มวยรอบ ในสาย บี นะครับ นี่คือโจซายาลามุนย่าครับวัย ยี่สิบสอง ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรในทีมงานของโชคดียิม ข่าวบอกว่านี่ ลีลาท่าทางสไตล์การชกนี่ก็คล้ายๆกับอาวาดนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันครับ วันนี้เราได้คู่ชิงชนะเลิศนะครับศึกมวยรอบ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นขวัญใจสอตะวันรุ่งนะครับจะเจอกับซาร่าโกเฮียนะครับในคู่ที่เจ็ดวันนี้ครับ
นะเดี๋ยวติดตามนะครับแฟนๆครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับคู่ชิงชนะเลิศ ในมวยรอบ Global House เป็นคู่สุดท้ายคู่ที่เจ็ด เนี่ยสวยงามครับลีลาการไหว้ครูอ่อนช้อยครับเข้ากับ จังหวะปี่กลองของยอดกุมาร แม็กจันดีครับ แม็กจันดีก็ชื่อโปรโมเตอร์อีกคนหนึ่งครับคุณวิชาญจันทรวิสูตรนะครับ ในทีมงานของคุณสมัยสกุลเมตตา
สำหรับนักมวยทุกคนนะครับ และก็ทุกคู่ยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือด และก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับ รับไปเลยรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ สายมือนี้ก็คือยอดแสนชัยนะครับ วันนี้ขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางด้านยอดกุมาร ขวามือก็เป็นทีมงานของโชคดียิมครับ
อ่ะติดตามให้ดีนะครับ ลีลาไม่ธรรมดาครับ ในทีมของโชคดียิมโดยเฉพาะ ผู้ต่อกรเพื่อนร่วมค่ายของ ลามุนย่านะครับอ่ะเดี๋ยวดูครับวันนี้ยอดกุมารจะเจอลูกไหนครับลูกทักทาย รัชกรดาราพันธ์นะครับบนเวที
สองฟอร์มหลังนี่เฉียบขาดนะครับ ยอดกุมารครับไม่ครบยกทั้งสองครั้งนะครับ วันนี้จะดูว่าจะสร้างสถิติต่อเนื่องได้หรือเปล่า
เป็นนักมวยที่รูปร่างค่อนข้างจะกระทัดรัดนะครับยอดกุมาร ไม่สูงแล้วก็ไม่เตี้ยนะครับยืนมวยค่อนข้างหลักจะมั่นคงครับ
แม่แต่เชื่อว่าวันนี้โจไซอาลามุนย่าไม่ยอมให้ผ่านง่ายๆแน่นอนครับ โอ้โห ไปพับในไป
ไม่มีเบาๆเลยครับตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยนะครับ เหมือนปลาตอดเหยื่อครับ แต่นี่เป็นศาสตร์เป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ มวยไทยนี่กีฬาคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยครับ เพราะฉะนั้นเราช่วยกันจรรโลงครับ ส่งเสริมในสิ่งที่สุขถูกต้องครับอ่าครับดูครับ ศิลปะการต่อสู้มวยไทยในรูปแบบนักชกจากอูกันดานะครับ เราจะเห็นนักสู้หลากหลายนะครับในทางช่องแปด มาครบทุกทวีปครับ โอ้โหปักหลักศอกเลยครับ ตั้งเข้าไปครับ
บวกกันไปคนละทีเลยครับสำหรับยอดกุมารแล้วก็โจไซอา ดูลูกเกาะลูกเกี่ยวแขนครับทำได้ดีนะครับโจไซอาลามุนยา ขยับเข้าวงในครับยอดกุมาร โอ้โหกว่าจะโน้มลงมาเหนื่อยครับวันนี้
ก็ไม่ประมาทไม่ผีผลามนะครับอย่าประมาทครับบนเวทีอะไรก็เป็นไปได้หมดครับ จะมีดีกรีอะไรก็แล้วแต่พลาดก่อนโดนก่อนนี่ไปเลยนะครับ หมัดเท้าเข่าศอกนี่ร้ายกาจอยู่แล้วแม่คล่องด้วยครับ นักสู้จากอูกันดา ลามุนยา
การเคลื่อนไหวแคล่วคล่องว่องไวนะครับ footwork ดีเยี่ยมครับ โจไซอาลามุนยาโอ้โหต่อยลำตัวครับโดนจังๆแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ
<laughs> กดขวาเนื้อเอาแล้วครับสกรูถอยหลังแล้วดึงมาเสียบครับยอดกุมาร กระทุ้งไปสองเม็ดยังเฉยอยู่ครับ ลามุนย่า อืมเนื้อตัวมัดกล้ามเนื้อนี่ปึ๊กเลยครับ โอ้โหโดนแข้งเหมือนกันครับมาสวนแล้ว
ตีหน้ายักเข้าหาเลยครับทางด้านของยอดกุมารครับ เดินตัดเวทีไม่ให้ทางด้านของโจไซอาลามุนยาโอ้โหเสียบเข้าไปครับเข่า
แม่ไปก้มอย่างนี้โดนงัดแน่ครับยังไงก็โดนงัดครับเป็นเรื่องธรรมชาติครับ
เริ่มจ่ายเริ่มแจกแล้วครับ
งัดด้วยเข่าครับ
โอ้ยงัดศอกครับลูกนี้เต็มๆครับ
โอ้ย แม่ อืมเตะซ้ายแล้วทิ้งตัวเลยครับ ยืนแล้วหลักมันเสียนะครับจังหวะเหวี่ยงซ้ายไป แม่
เจออาวุธของยอดกุมารเริ่มจะถอยแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้ยเจอเข่าเข้าไปครับ อ่าครับเริ่มจัดแล้วครับยอดกุมารปล่อยของแล้วนะครับอ่าหมดยกแรกครับ
ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่สี่วันนี้ครับยอดกุมารแม็กจันดีกับโจไซอาลามุนยาจากอูกันดาครับ แม่ท้ายปลายยกนี้ เริ่มจะโชว์เริ่มจะฉายอาวุธหนักๆแรงๆแล้วครับสำหรับยอดกุมารครับ ไปชมภาพช้ากันเลยครับ
อืมเตะพับในน่ากลัวครับตบซ้ายแล้ววางขวาคืนนะครับ เป็นสูตรสำเร็จครับตบซ้ายก็ต้องวางแข้งลูกมีศอกเฉียวซอกคอเลยครับ ค่อนข้างจะคล่องครับลามุนย่านี่ครับเตะพับใน วงนอกใช้ได้ครับแต่ว่าวงในครับต่อยอดกุมารกระทุ้งเข่าเดี๋ยวดูครับ ไปมุดครับมุดแล้วก็โดนงัดครับ นี่ครับก้มลงไปก็ซวบเข้าไปครับแม่ดีว่าติดท่อนแขนนะครับ ก้าวแล้วหลอกงัดแม่ดังก๊อกเลยครับยังไม่แตกนะครับ ศอกกระแทกศีรษะ
ไปกันต่อยกสองครับ ยอดกุมารแม็กจันดีกับโจไซอาลามุนย่า น่าจะสนุกแล้วครับยกนี้ น่าจะต้องเริ่มปล่อยของแล้วครับนักมวยทั้งคู่ แม่ต้นยกนี้คล่องคล่องว่องไวเหลือเกินครับลามุนย่า
แม่เราชื่นใจนะครับ หลายหลายประเทศสนใจในศิลปะการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทยครับ นี่นักชกจากอูกันดาครับ นอกจากจะสนใจเป็นแชมเปี้ยนระดับการแข่งขันกีฬามาราธอนแล้วมาสนใจมวยไทยอย่างนี้เราก็ปลื้มเลยครับ อืมลูกวงในครับต้องแก้ครับอย่าไปก้มอย่าไปงอครับ ต้องยืดอกดันแขนดันพลังให้ดีครับ ลามุนย่า ตั้งไว้ ยอดกุมารก็พยายามจะดันหน้าและขวางแล้วเสียบนะครับยังตีไม่ถนัดครับ
พยายามจะชวนเล่นวงในนะครับยอดกุมารแต่ว่าจังหวะมันยังไม่ได้ นะครับกอดครับกอดไว้ ลามุนย่าก็สู้แล้วครับพยายามจะสู้เข่าอ่าเด้งตีคืน ปลายหน้าไว้ครับยอดกุมารสับศอกโอ้โหสกูเสียบครับลูกนี้ เบ้าตาซ้ายมีบวมนิดๆนะครับทางด้านของโจไซอาลามุนย่าโอ้โหแข้งขวาครับหน้าเต็มหลัง เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วครับ
โอ้ยพยายามหักศอกครับทางด้านของยอดกุมาร อืมไปเข้าหน้าเลยครับโอ้โหตัวเล็กครับ แต่ว่ากดลงมาครับโหนลงมา
เอาละครับเริ่มบุกอย่างต่อเนื่องแล้วครับยอดกุมาร แม้แต่ว่าเรี่ยวแรงของทางด้านลามุนย่ายังดีครับยังดันสู้ยังขืนสู้ แม้แต่ว่าเจอเขานี่ดูเหมือนว่าจะจักกระจี้เลยครับ โจไซอาลามุนย่า อย่างนั้นก็ต้องคล้องตีครับ ต้องเกี่ยวมาตี บิดล้มลงไป แห่แข้งขาเริ่มจะอ่อนแล้วครับ
วงนอกพอได้ครับแต่ว่าวงในเจอเข่าเจอศอกนี่ครับ เจอลูกขวางแล้วโอ้ยดันแล้วตีครับ กดลงมาแล้วตีครับนี่ครับ
ต้องแก้วงในของยอดกุมารให้ได้นะครับทางด้านของโจไซอา โอ้โหฟันศอกครับลูกนี้ครับร่วงสิครับโอ้โหเต็มๆครับ
โอ้ ย
โอ้โหสะบัดศอกครับ
แม่ โอ้ยังลุกขึ้นมาอีกครับแม่คิดว่าจะไม่รอดแล้วครับโอ้โห นี่ครับประสบการณ์ครับถ้าเป็นนักมวยไทยล้มลงไปแปะพื้นเวทีนี่รีบลุกขึ้นมาครับโอ้โหคิดว่าจะนอนนิ่งไปแล้วครับ โอ้หัวใจความเป็นนักสู้ของลามุนย่าครับเอา ยังไงครับ เขาวงเข่าก็เจอศอกแล้วครับลากมาเสียบนี่ครับ แล้วสายโหดอยู่แล้วครับยอดกุมารนี่ ประเภทไม่ปล่อยวินาทีทองนะครับ โอ้โหทนจริงๆครับเอาครับ นี่ครับใยกล้ามเนื้อโครงสร้างนะครับ ประสบการณ์นั้นอาจจะน้อยครับแต่ว่าอนาคตยังไกลแน่นอนครับวัยเพียงยี่สิบสองปีนะครับ ทางด้านของลามุนย่าค่อยๆเก็บเกี่ยวเข้าไปครับ โอ้หัวใจนี่เป็นนักสู้จริงๆครับเอาครับดูแม่รอดไปได้ครับรอดไปได้
กลับมาชมกันต่อนะครับกับ Muay Thai Super Champ ครับทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport ครับ ยกที่สองที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเกิดเรื่องเลยครับ โจไซอาลามุนยาเจอศอกนะครับของยอดกุมารแม็กจันดีถึงกับร่วงลงไปให้กรรมการนับแปดนะครับ นึกว่าจะไม่ลุกแต่โอ้โหแกเด้งถึง ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตกอกตกใจกันไปหมดเลยครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
ใจสู้จริงครับนักมวยจากอูกันดารายนี้ แม่วงนอกยังพอได้ครับเจอวงในเข้าไปครับ แล้วหนักทุกลูกครับอาวุธของยอดกุมารนี่ไม่มีเหยาะแยะเหยาะแยะนะครับ นี่ศอกงัดพัดมาลาเข้าไปครับ ดูครับอือหือสอยหลังแล้วเสียบนะครับ ดูจังหวะสะบัดศอกครับ ปังเข้าไปเต็มเต็มครับโอ้โหดูครับ พับ ร่วงเป็นนกปีกหักแล้วนอนนิ่งไปพักหนึ่งนะครับคิดว่าจะไม่ลุกแล้วครับ ดูครับ เอาขวาดันแล้ว เอาซ้ายดันแล้วครับแล้วก็ขวาสะบัดเข้าไปครับ กรรมการรัชกรดาราพันธ์นับถึงแปดครับโอ้โห นี่ครับสกูถอยหลังแล้วเสียบ ตีเจ็บตีแรงนะครับอาครับให้กำลังใจครับนักสู้จากอูกันดานะครับ อย่างน้อยที่สุดเขาก็ได้แสดงสปิริตแล้วนะครับในความเป็นสัญชาตญาณของความเป็นนักสู้ครับ แหมวงนอกใช้ได้นะครับหมัดเท้าเข่าศอกถือว่าเป็นทรงนะครับแต่ว่าวงในครับ ต้องเพิ่มเทคนิคเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปหน่อยอาครับมาแล้วครับเริ่มจะโชว์แล้ว เริ่มจะมีลีลาแล้วครับ ยังไงดีครับยอดกุมารจะตามเช็คบินได้หรือเปล่า ขวาคอแล้ว ตีได้ไหม แม่ประกบรัดไว้ก่อนครับทางด้านของลามุนยา นี่ครับเจอเทคนิคเข้าไปครับ ไม่ใช่จะเดินเสียบอย่างนี้สักกูถอยหลังแม่บอกกรรมการครับภาพเจียด
แม่เริ่มจะออกลีลาแล้วครับทางด้านของโจไซอาลามุนย่าครับ โอ้โหเข่าซ้ายครับ ยอดกุมารพยายามดักด้วยเข่านะครับ โอ้โหลูกนี้
อ่า
back kick ครับ
มีลูกผสมเหมือนกันครับยอดกุมาร ไม่ธรรมดาครับ ออกไม่ออกครับโยกยั่ว ใช้ความนิ่งครับใช้ความนิ่งครับตอนเข้าสามเหลี่ยมมาหน้าผู้บรรยายแล้วสับขาล่าง เตะให้พะวงก่อนครับแม่จะหลอกครับ
แหมวงในนี้ต้องระวังนะครับศอกสะบัดของยอดกุมารนะครับ ฟันเอาทางด้านของลามุนย่าร่วงไปแล้วยกที่แล้วนะครับ
โอ้โหดูเนื้อตัวไม่มีไขมันเลยนะครับ มีแต่มัดกล้ามเนื้อตัวแห้งมากครับ ร่างกายนี่ปึกเลยครับนักสู้จากอูกันดา ลามุนย่า ยี่สิบสองปีร้อยเจ็ดสิบ เชื่อเหลือเกินครับอยู่ในเมืองไทยสัก สี่ห้า ปี แม่ฉลาดครับลูกนี้ฉลาดนะครับ จะต่อยจะเห็นหมัดนี่ทิ้งตัวเลยครับ อ่าครับไม่ว่ากันครับเป็นเทคนิคเทคนิคนะครับ ยกการสูงสูงครับ
แม่ยอดกุมารก็ไม่เร่งเลยครับรอชัวร์ๆเลยครับถึงจะออก
พลาดได้นะครับคุณมารุตพลาดได้นะครับเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทย ไปย่ามใจไปประมาทคู่ต่อสู้นี่ไม่ได้นะครับ
เอาละครับเจอหมัดเหมือนกันครับ แม่อย่าไปทำล้อเล่นนะครับหมัดของโจเซอาลามุนย่านี่โดนจังๆก็มีสิทธิ์ร่วงนะครับ
อืมแต่แน่ๆนี่หัวใจความเป็นนักสู้ร่างกายนี่แข็งแกร่งมากนะครับ รอเสริมกระดูกเขี้ยวเล็บเติมประสบการณ์อีกสักนิดหนึ่งครับ
โอ้โหกาวเราเสียบครับ
ดูครับ โดนหนักๆนะครับดูครับ แม่ชักแหยงครับเจอเข่าเข้าไปไม่รู้จะกันยังไงครับ อ่ะไปเรียนรู้เพิ่มเติมครับ นี่คือศาสตร์และศิลป์ของแผ่นดินไทยครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย เราทำกีฬามวยให้เป็นกีฬานะครับ ถึงกาดแล้วครับ ทางด้านของยอดกุมารก็ผ่อนเกมลงแล้วนะครับ โอ้โหแข็งแกร่งมากครับรูปร่างโครงสร้าง
นี่นะครับก้าวแล้วก็เสียบนะครับช่วงท้ายปลายยกหมดยกครับ โอ้ก็เลยเอาเหนื่อยเลยครับวันนี้
แม่ อายุเท่ากันแล้วครับ ขอโทษขอโพยกันแล้วครับ เหมือนยอดกุมารอยากสปีกอังกฤษแล้วครับ <laughs> ดูภาพช้าครับโอ้โหลากมาเสียบ โอ้โหโดนเข้าไปนี่งอพระรามเลยครับ นี่จะยกขาถีบหน้านะครับ โอ้โหแทงซ้ายครับ แล้วอาวุธนี่ไม่มีเบาไม่ครับมีลูก back kick ด้วยครับทางด้านของยอดกุมาร เจอมาเยอะครับวันนี้ลองใช้ดูบ้างครับแล้วทำได้ดีซะด้วยครับสับต้นขาครับ อยู่ในทีมงานของคุณสมหมายสุขเวชอุ้มทิ้งตัวครับลูกนี้ ง้างแล้วโยนตัวทิ้งตัวเลยครับสวนหมัดครับปลายปลาย ก้าวแล้วเสียบครับลูกเก่งของยอดกุมารเลยครับลูกนี้ครับ สกรูถอยหลังอีกทีหนึ่งครับแม่โดนเข้าไปตัวโยนครับ อ่ะผมพบแมทธิวดีนครับเชิญครับ
And after three rounds of action here in fight number four, we have a winner. Please give it up for the red corner, Thailand. ยอดกุมารแม็กจันดีครับผู้ชนะคู่สี่วันนี้ ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณนักชกจากยูกันดาด้วยครับ โจไซอาครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์